สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ mod Henry Cavill นะครับผมสำหรับเกม The Witcher 3 นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเบียวเป็น Witcher นะครับผมในเวอร์ชันของ Henry นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีติดตั้ง mod กันเลยนะครับผมสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ที่ description ของคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดมาแล้วก็จะมาเจอที่หน้านี้นะครับ เราก็สามารถดูตัวอย่างหน้าตาได้นะครับผม แหม หล่อมากๆนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลด mod กันเลยนะครับผมให้เพื่อนๆมาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ หลังจากเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะได้ไฟล์นี้มา 1 ไฟล์นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ extract all หลังจากที่เรา extract แล้วนะครับ ผมกดเข้าไปด้านในนะครับ แล้ว copy folder นี้นะครับผม ไปวางไว้ในโฟลเดอร์ mod ใน เกม The Witcher นะครับผม มาที่เกม The Witcher 3 ครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่เปิดหาไฟล์ในเครื่องนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีโฟลเดอร์ mod โฟลเดอร์นี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวาแล้วก็สร้างโฟลเดอร์นะครับผม new folder ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นชื่อ mod แบบนี้นะครับ หลังจากตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็คลิกเข้ามาด้านในแล้วก็ กดวางไปเลยนะครับผม อันนี้คือผมวางไปแล้วนะโฟลเดอร์เมื่อกี้เดี๋ยววางทับได้นะครับ เราก็จะได้ตรงนี้มานะครับ หลังจากนั้นก็เปิดเกมครับผม กลับไปเปิดเกมนะครับ นี่มาแล้วนะครับผม เท่านี้เราก็จะกลายเป็น Henry Cavill แล้วนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ